ขอเสียงต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อนลาก่อนลาก่อน บ่นานรอกบางอ่อนอายจะย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจ ยังอยู่ดอกนา ขวัญใจของหนุ่มบ้านนาจะได้โศกาเลยนาคน ดี
บุญบ้านเฮาค่ะบุญบ้านเฮา
คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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 รถรักที่แสนปลื้ม บ่ดื่มในดวงฤดี กลิ่นปรางนางหอม ออกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ไหลลืมนา
ขอเสียงคนหน้าตาดีอีกรอบหนึ่งเลย
หากคิดฮอดอายเดือนง่ายให้น้องแนมเบิงแนมเบิงแนมเบิง เดือนที่เกิงอยู่ถึงฟ้า สิส่องทางอายกะสิเป่าแนมเบิ่งดาวบอกเธอบ่ห่างดวงเดือนเหมือนดังหน้านางสองเราห่างตรงใจหา กัน
ทำถึงจริงๆเลย
ก่อนจากเจ้าไกลขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อยคิดฮอดอายเพียงน้อยให้นานนานหน่อยเด้อจอมขวัญ อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่หนีไปจากกัน คงอีกไม่นานหรอกตาหวานอายจะมา
เอาเสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
ประกาศค่ะประกาศประกาศค่ะนายกเรากาชาติอยู่หมองใดเนาะค่ะ ขึ้นทั้งเวทีนะคะ
ไม่ได้จากไปไหนครับ อีสานบ้านเฮานะครับช่วยกันร้องนะครับ
ช่วยกันร้องครับอีสานบ้านเฮา
พี่น้องครับซอยกันลุกขึ้นมาย้อนน้ำกันครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ซอยยอดซอยยอด
บนข้างบนนะคะท่านสามารถลงมาร่วมสนุกได้ค่ะ
ลงมา
ช่วยกันร้องด้วยครับ
แอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้า อ่อนหวนหวนเขียดโอเขียดข้ามเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
ท่านที่อยู่บนอัฒจันทร์นะคะท่านสามารถลงมานำเราได้ค่ะ
ปู่ย่าตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตรการควายทุยเสร็จจากการเล็บยาอ่อนตามพัฒนา ลงแดงพอพุ่มโพ ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เล่งหุดไทยหุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำโอน อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นานโดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ ย โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบอบโยกรองรำเนา ผักเม็ดผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินกายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสุงลุงลุงตุงและแลนแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงจออ่อนแล้วอ่อนแล้ว มา เด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ
อุบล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 นอบ้าน
บ้านใครบ้านใครบ้านใคร
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันสั่งมาซอยกันแปลงเมืองอุบลเฮาให้เจริญหุ่งเฮือง อ่อนซ่อนเนาะครับเนาะโอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องเมืองอุบลบ้านเฮาเนาะ
ทุกท่านครับหากท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
มวนเอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเล็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี นธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินคนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้ออย่าเดินกาย นับวัน จะกลับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมือง เสียงแคนกล่อมเสียงส่งตุงลุงตุงแล้วแล่นแต่ลุงตุง
เฮ้ย
เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเด้อ
มาช่วยกันก่อเมืองอุบลเฮาเนาะ
เมืองอุบลเนาะ
เมืองอุบลบ้านเฮาให้เจริญรุ่งเรืองครับพี่น้องครับ โอ้ยว่าดีใจหลายนะครับเห็นพี่น้องมีความสุข ต้องเฮาต้องขอขอบคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นบ่ประทานฝนมาให้เฮาสองมือ
จากการที่ท่านผู้ว่า MOU ไว้กับพญาแถนเนาะค่ะเนาะปักตะไคร่งายหากเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆ เสียงดังๆครับเสียงดังๆ
ขอบคุณครับ งานเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เมืองเทียนเมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสง เราได้ดำเนินมานะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับเราก็มีการแห่เทียนเมื่อวันที่ 20 กับ 21 วันนี้ 2 วัน 2 คืน คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย เราไม่ได้จากกันไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าเราจัดงานสำเร็จร่วมกัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วน ทั้งพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี และแขกผู้มาเยือนจังหวัดอุบลราชธานีของเราทุกท่านนะครับ และโดยเฉพาะต้องให้เครดิตพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่ดูแลแขกพี่น้องเราเป็นอย่างดีสมกับมอตโต้ที่เราว่า มาอุบลมีความสุขสนุกและปลอดภัยนะครับพ้อกันไหม งานแห่เทียนปี 2568 ปีใหม่นี้นะครับ ผมได้คุยกับท่านรัฐมนตรี กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาว่าขอให้ท่านสนับสนุนงบประมาณมาให้พวกเราได้จัดงานปีใหม่อย่างใหญ่ ดูแสงแรกแห่งสยามต้องมาที่อุบลราชธานี
ราชธานี
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ี
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะท่านศุภศิษย์ กอเจริญยศ
แสงแรกแห่งสยาม
ขอบคุณท่านสมเพชรสร้อยสาคู ขอบพระคุณ ท่าน
เอ้า
ทรงรักวรไพรขอบคุณท่านสำเริงร่วมสัง
ฟินาเล่แล้ว
ขอบคุณท่านวีรชัยประเสริฐโสหัวหน้าสำนักงานจังหวัด
พี่น้องเอ๋ยสุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน
ขอขอบคุณท่านสมมาตรโพธิปลัด
สุขเมืองคนฟัง
มา
จังหวัดอุบลราชธานี
หมอลำแล้วกับฟอ
ขอขอบพระคุณโดยเฉพาะ ขอบพระคุณส่วนราชการขอบพระคุณประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีคุณนลินีน้อยวงศ์ขอบพระคุณนายอำเภอทั้ง 25 อำเภอขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีท่านการกันตินันขอบพระคุณ เทศบาลนครอุบลราชธานีท่านวิทยาชัยสงครามขอบพระคุณส่วนราชการขอบพระคุณท่านพลตรีอัครพลมูลประดับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ขอบพระคุณท่านพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านวันนี้ปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขและขอบพระคุณอย่างสูงด้วยความรักจากใจหากผิดพลาดประการใดปีหน้ามาใหม่เมืองอุบลเด้อพี่น้อง
ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ออกพรรษาด้วยครับพี่น้องเด้อปีใหม่พ้อกันครับแสงแรกแห่งสยาม งานประเพณีปีใหม่กาชาดอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดหลังไม้ของเอาครับ
ขอบคุณค่ะ